เอ วี แปด เอส Matador เป็นเวอร์ชันส่งออกของเครื่องบิน Hawker Siddeley Harrier ซึ่งสหราชอาณาจักรพัฒนาขึ้นและเป็นรุ่นที่ขายให้กองทัพเรือสเปนในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ตามการใช้งานของกองกำลังทางทะเล เอ วี แปด เอส Matador เริ่มเข้าประจำการในกองทัพเรือสเปนตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก โดยมีคำสั่งซื้อครั้งแรกจำนวน สิบเอ็ด ลำสำหรับแบบที่นั่งเดี่ยว และ สอง ลำสำหรับแบบฝึก สอง ที่นั่ง ส่งมอบให้กับฝูงบินที่ แปด ณ ฐานทัพอากาศทะเลโรตาโดยบินประจำบนเรือบรรทุกเครื่องบินเดดาโล ดีดาโล ซึ่งเดิมเป็นเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Cabot ของสหรัฐอเมริกา และเป็นเรือเบาแบบเก่าที่ถูกกปรับใช้เป็นเรือยุทธการของสเปน เอ วี แปด เอส Matador เป็นแพลตฟอร์ม วี เอส ที โอ แอล ได้แก่ Vertical Short Take Off and Landing ที่ใช้เครื่องยนต์เปกาซัสพร้อมระบบท่อไอพ่นปรับทิศทางเครื่องบินรุ่นนี้มีความสำคัญเพราะช่วยเสริมศักยภาพทางอากาศให้กับกองทัพเรืออย่างมีนัยสำคัญ สเปนได้รับเครื่องบิน เอ วี แปด เอส Matador ชุดแรกหอกลำแบบที่นั่งเดี่ยวและ สอง ลำแบบฝึกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก และอีก สี่ ลำแบบที่นั่งเดี่ยวเพิ่มเติมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ รวมทั้งหมด สิบสอง ลำสำหรับแบบที่นั่งเดี่ยว และ สอง ลำสำหรับแบบฝึกตามข้อมูลบางแหล่งมาตาดอร์ถูกส่งไปประจำการบนเรือดิดาโลซึ่งไม่มีสกีจัมป์ทำให้จำกัดน้ำหนักในการบินขึ้น และในการติดตั้งลงจอดแบบ Vertical Landing บนดาดฟ้าไม้ของเรือต้องติดแผ่นโลหะเสริมปกป้องเพื่อไม่ให้ไอพ่นทำลายดาดฟ้า ฝูงบินที่ แปด แปด Escuadrilla จัดการบินและใช้งานมาตาดอร์จากดิดาโลและหลังจากนั้นในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ สเปนเริ่มพัฒนา Harrier ไอ ไอ จึงสั่ง อี เอ วี แปด บี Matador ไอ ไอ และต่อมารุ่น อี เอ วี แปด บี บวก Matador ไอ ไอ บวกเข้ามาทดแทน เอ วี แปด เอส Matador ในช่วงกลางถึงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ฝูงบินที่ แปด ถูกยุบและถูกแทนที่ด้วยฝูงบินที่ เก้า เก้า Escuadrilla ที่บิน อี เอ วี แปด บี รุ่นใหม่ เมื่อมาตาดอร์เริ่มถูกปลดประจำการกองทัพเรือสเปนได้ขายเครื่องบินที่เหลือจำนวน เจ็ด ลำแบบที่นั่งเดี่ยว และ สอง ลำแบบฝึกให้กับกองทัพเรือไทย ซึ่งนับเป็นครั้งแรกที่แฮเรียร์ได้เข้าสู่บริการในกองทัพเรือไทย กองทัพเรือไทยได้รับ เอ วี แปด เอส และ ที เอ วี แปด เอส พร้อมกับได้รับเรือบรรทุกเครื่องบิน เอช ที เอ็ม เอส จักรีนฤเบศรซึ่งถูกออกแบบโดยบริษัทบาซานของสเปนจำหน่ายให้ไทยโดยอ้างอิงจากแบบ Príncipe de Asturias ของสเปนเริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง วางกระดูกเรือลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ จนแล้วเสร็จและเข้าประจำการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด มาตาดอร์ไทยถูกบูรณะสภาพโดยบริษัทคาซ่าของสเปนก่อนส่งมอบและมีฝูงบินที่ชื่อว่า สามร้อยเอ็ด Squadron ของกองทัพเรือไทยเริ่มฝึกบินแฮเรียร์โดยนักบินไทยได้รับการฝึกในสหรัฐอเมริกา ที่เมริเดียนและคิงส์วิลล์และฝึกต่อที่โรตาในสเปนตั้งแต่เดือนธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า จำนวนที่ส่งมอบให้กับไทยคือ เจ็ด ลำแบบที่นั่งเดี่ยว และ สอง ลำแบบฝึก สอง ที่นั่งรวม เก้า ลำหลังจากการส่งมอบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นต้นมาอัตราการบินใช้งานของแฮเรียร์ในกองทัพเรือไทยต่ำมากเนื่องจากงบประมาณไม่เพียงพอและขาดแคลนอะไหล่โดยเฉพาะเครื่องยนต์รายงานปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ระบุว่าในแต่ละครั้งมีเครื่องบินเพียง หนึ่งถึงสอง ลำเท่านั้นที่สามารถบินได้ เอช ที เอ็ม เอส จักรีนฤเบศรเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดเล็กที่สุดที่ยังปฏิบัติการในโลก มีดาดฟ้าความชัน สิบสอง องศา สกี้จัมป์และมีที่จอดในห้องเก็บเครื่องบินรองรับแฮเรียร์ได้หลายลำครอบคลุมการปฏิบัติทั้งสนับสนุนทางอากาศ การลาดตระเวนหรือช่วยเหลือภัยพิบัติแต่นับตั้งแต่วิกฤตการเงินเอเชียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด งบประมาณทางการทหารของไทยถูกรัดเข็มขัด ส่งผลให้เรือและเครื่องบินมีวันออกสู่ทะเลจริงๆแค่เดือนละครั้งหนึ่งวันเพื่อฝึกเท่านั้น ส่วนใหญ่เวลานอกนั้นจอดอยู่ที่ฐานเรือสัตหีบ บางครั้งออกไปเพื่อรับและส่งสมาชิกในราชวงศ์เท่านั้น ดังนั้นจึงมักถูกวิจารณ์ว่าเป็น เรือยนต์รับราชการ หรือเรือลำใหญ่ที่แพงสุดแต่ใช้น้อย และถูกเสียดสีว่าเป็นไททานิกไทย เพราะแล่นน้อยจนแทบไร้บทบาทยุทธศาสตร์ นอกจากนี้ในปี สองพันสาม ไทยมีแผนที่จะซื้อ Sea Harrier เอฟ เอ สอง จากสหราชอาณาจักรเพื่อทดแทน Harrier รุ่นเดิมแต่ก็ไม่เป็นผลสรุปและไม่มีการสั่งซื้อเกิดขึ้นเท่าที่ปรากฏ เอ วี แปด เอส Matador ของกองทัพเรือไทยยังคงบรรทุกบนดาดฟ้าเรือ เอช ที เอ็ม เอส จักรีนฤเบศรอย่างน้อยในปี สองพันหนึ่ง ขณะที่เรือออกจากฝั่งในทะเลจีนใต้โดยมีมาตาดอร์อยู่บนดาดฟ้าด้วยแต่สุดท้ายทั้งหมดถูกปลดประจำการในปี สองพันหก ทิ้งให้เรือบรรทุกเครื่องบินลำแรกและลำเดียวของไทยไม่มีเครื่องบินรบติดตั้ง ภาพรวมจากความคิดเห็นของแฟนเครื่องบินและนักชมนิทรรศการ มีผู้แชร์ภาพ เอ วี แปด เอส Matador บนดาดฟ้า เอช ที เอ็ม เอส จักรีนฤเบศรหรือในพิพิธภัณฑ์อากาศของกองทัพอากาศไทยในกรุงเทพมหานคร โดยมีข้อความว่า เครื่องบินแฮเรียร์ ลำนี้เคยประจำการอยู่กับกองทัพเรือไทย แต่ณเวลานี้ทั้งหมดถูกปลดประจำการแล้ว และเรือจักรีนฤเบศรทำหน้าที่ดุจกับเรือรบเฮลิคอปเตอร์เท่านั้น ส่วนหนึ่งใน Reddit ยังพูดติดตลอกว่าเรือบรรทุกเครื่องบินลำนี้เหมือนเป็น เรือแสดงราชวงศ์ ซึ่งสะท้อนภาพการใช้งานจริงที่น้อยยกว่าที่คาดเดา สรุปความสำคัญของ เอ วี แปด เอส Matador คือมันเป็นแฮเรียร์รุ่นปฐมภูมิที่ถูกส่งออกให้สเปน และต่อมาเป็นแฮเรียร์รุ่นแรกที่ให้บริการในกองทัพเรือไทย แม้จะมีศักยภาพ วี เอส ที โอ แอล เหมาะกับเรือขนาดเล็กแต่ปัญหาเรื่องงบประมาณและการดูแลรักษาทำให้ก็ไม่อาจใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ และถูกปลดประจำการในเวลาต่อมาถึงวันนี้ เอ วี แปด เอส Matador ของไทยถือเป็นบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับความพร้อมทางงบประมาณ โครงสร้างสนับสนุนและความยั่งยืนในการใช้เครื่องบินรบจากต่างประเทศ ขีดขีดขีด ตามนี้ครับเป็นการเรียงเล่าอย่างต่อเนื่องประมาณ สองพัน คำในภาษาไทยโดยไม่ใช้หัวข้อหรือวงเล็บ หากต้องการเพิ่มเติมรายละเอียดเชิงเทคนิค เช่นขนาดน้ำหนักหรือยุทธวิธีเฉพาะสามารถบอกได้นะครับ